ลองชิมเบิ่งน้ำต้มทุกคน
อ่ะ
แซ่บบ่
แซ่บบ่อ่ะ
ไม่เตยนางนอกก็ได้ไม่ปอดนะ
อ้าว จังแนวใดมีตาสิแซ่บ
แม่สิปอดไหม
อืม คักคักคัก
สบายดีทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวเปรมเนาะมื้อนี้บ่าวเปรมก็มาอยู่ที่บ้านเมืองกลางเนาะ เมืองจำปาสัก แขวงจำปาสักเนาะ บ่าวเปรมก็มาอยู่ที่นาของลุงโกะลุงโกะก็เพิ่นสิต้มไก่ให้กินเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังซอก ไล่ไก่อยู่ มาหน้าลุงโกะก็ต้องใส่วิชาส่วนตัวเนี่ย เพราะว่า <laughs> ทางเขาต้องเข้าทางนี้ เข้าทางนี้ ทางนั้นเขาบ่ได้ทางนั้น ทางนั้นเขาบ่ได้ ทางประตูทางเขา ดื่มกระแจ เพิ่นไปหาปลาเฮ็ดกระแจเสีย โอ้ย สิได้หมุนเขา หมุนเขาทางนี้ โอ้มีกกให้อีกเนาะอยู่นี่เนาะ ครับบรรยากาศอยู่เที่ยงนาเพิ่น หนึ่งเขาเนาะนี่เนาะ โอ้ โอ้ ตัวนี้หันหั่งไก่วะตัวนี้นี่ โอ้เอื้อนไก่เนาะ โอ้ มีไก่ผักเสยตัวนี้ลุงโกะ โอ้
ออกลูกแล้วประจัก
ไก่มันไข่หนึ่งสองสาม หกเจ็ดหน่วย ไข่ไก่ตัวนี้
ออกหรือว่าได้ยัง
ยังนะ เป็นตะมวนนี่ดิ อยู่ในเดินบ้านเพิ่นนี่บักม่วงกะกำลังสิใหญ่ โอ้ยวิถีชีวิตอยู่ไร่อยู่นานี่คักดี เพิ่นเลี้ยงไก่แม่นบักหลายๆมัน ไก่หลายโตมัน เป็นตะม่วนนี่ดีอยู่ไร่อยู่นาเย็นเป็นเย็น
นี่กูนอนเวียด ร้านมาปูมีอะไร แลน
เพิ่นสิต้มไก่ให้กินเพิ่นสิยิงเอา
เอาตัวใดเอาตัวใด
เอาตัวใดก็ได้ เพิ่นสิต้มไก่ให้กิน ไปใช้นี่
ฮะ
ฮะ
เอาหมูแดงใส่ต้มไก่เด้อ
หาไข่มดแดงใส่ต้มไก่หัวหน้าครับนะ กลับไปเอาน้ำให้ไก่บ่ ตักน้ำให้ไก่ อยู่นี่มีรถอีกเนาะ คนบ่อยู่เนาะ บ่มีคนอีกเนาะ
โอ้คนบ้านคน
คนอยู่บ้าน
เด็กอยู่หน้าคนอยู่บ้าน
โอ้ รถอยู่หน้าคนอยู่บ้านโอ้
จะดู
บ่ล่ะบ่
จะดูแม่นไปเลย เนื้อไข่หน่อยนึง
ตบ ใครจังห้างที่นี่
เออ
โอ้
ข้าวอยู่ในเรียนอันบอก โอ้
เหลือไข่หน่วยหนึ่งทุกคน โอ้ อ๋อ โอ้เห็ดรถคักดีเลย โอ้บ่แม่นไก่แม่นี่บ่ มันออกนี่
แม่นแหละ
โอ้ ไก่ลุงโกเนาะ เจ็ดโตได้นี่ เจ็ดโตแปดโตนี่ ก็ไข่นี่มีหลายเนาะแถวนี้เนาะ มีกับคู่บอนเว้ย แม่น พุ่นเที่ยงอีกเที่ยงรังหนึ่งของลุงโกพุ่น อีกเที่ยงรังหนึ่งนี่ก็อีกรังหนึ่ง เที่ยงหลายแด้เพิ่นนี่
ของพี่ของน้องพี่
เพิ่นอยู่น้ำหลังจากเพิ่นอยู่น้ำเพิ่นก็
ยามเขามาให้มาหน้าเขาก็หาปลาไปกิน
โอ้ โอ้
ปลามาฝาก
เดี๋ยวน้ำใส่นี่ได้นี่ใส่ห่างนี่ปลาเมียนให้ไก่ ปลาให้ไก่มันกิน
มากแนวนี้ บ่มาก
มันยังอ่ะ
พวกไหวก่อนแบะมันกินได้
โอ้
แบะได้หลายก็เดียมแบะได้
ไก่มันบ่ได้กินเนาะมันเบิดไว้เนาะเพื่อเพิ่นสิมาหน้าเทื่อเทื่อหนึงนี่บ่แม่นค่อยๆน้ำจนบกประมาณ ประมาณจัก อาทิตย์หนึงมาได้บ่อาทิตย์หนึง
เออ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นมานะเพิ่นโอ้
มาแล้วจะสิอยู่อีหยัง
หากรถคู่ใจนี่ป้าเมียนนี่เด้อเพิ่นว่าบ่เสีย
ครูใจนี่เผาเป้าไว้เผาไก่รถครูใจ
ของแท้อีหลี เนาะ โอ้ แต่เราสิไปเอาหางมดแดงอยู่ไสบัดนี้
ดีน้ำกุกใหม่ดี
เด้เด้เด้
ไป
เด้เด้
ต้มไก่
เอาหางมดแดงไปใส่ต้มไก่โอ้มันก็สุดยอดเบิดเท่านั้นแหละนี่
ใส่หมดเลย กินแบบนี้ต้มไก่วัดผู้ อันไฟบริใส่แดงเนี่ยบริมาหอดวัดผู้เขาว่า
เนาะ อยู่จุดหมดหมด
ไข่มันคือบุมิ
มีไข่เนาะ เนี่ยตัวนั้นคือสิมีไข่นี่ลุงโกะ พุ่นพุ่น
มันหน่อยบ่
คืออยู่ ทางมันบ่ใหญ่เนาะ
นี่ไข่มัน
โอ้ เอาไข่มดเอามดแดงนี่ไปใส่ต้มไก่นี่แทนบักหน้าเอาบ่
โอ้ บ่แม่นแถวอย่างอ้าวมันแซ่บ
มันแสบบ่
แนวมัน
สมๆเนาะ
มาจะประซักบ่ได้กินต้มไก่ใส่ไข่แดงนี่ เบิดเด้อมาบ่ฮอด
มาบ่ฮอดเนาะ ถือว่าบ่ได้มาจำปาสักแม่นบ่
โอ้
อ่ะ
ถามเลย
หลังจากได้มดแดงแล้วก็เมื่อบาดนี้ กลับไปใส่ต้มไก่ ให้หัวหน้าเพิ่นต้มไก่เมียนถ่ายอยู่ แต่พ่อดอกลุงโกบ่อยากเมื่อ อยู่ในเมืองจังซี่นี่แหละ
นี่เคยเห็นนะเสะนี่
โอ้เนาะเป็นตะมวนเนาะอยู่บ่อนนั่นเนาะ เฮ็ดหน้าแสงโอ้ เที่ยงตัวนี้คือว่าแปลนนี่ดีเว้ย นี่แหละอยู่กล่องกลางเที่ยง
ยังไม่ลาม
เฮ็ดคือคนมีมีคนอยู่นี่เนาะ
เออ
โอ้ย แปลนเลย
ลูกแน่ทั้งเธอเจ้าของเขามาปัดยานไฟมันลุกมันละ
เนาะ ยามไฟไหม้นี่ห้วยเนาะลุงโก
ยานก็จูนี่แหละไฟมันบ่ฮอดดอก
บ่ได้เรือได้นี่ อืม
ยานก็ขี่ก็ไฟถึงหมกยาใส่
แม่นแม่น
สูบยาวี่ไปมันก็ใหม่เลยยามเดี๋ยว เดี๋ยวกินก่อน
แกขี้นะ แกขี้นะ
โอ้น้ำเพชรดีมาก
เออ
ข้ามแม่ไม่มีนะ
โอ้
น้ำเพชรดีมากเหรอ
โอ้ลวกไก่วะนี่
ก็หอดได้เว้ย
ลกไก่แล้วเตรียมต้มจะหมอได้ใส่ไข่มดแดงพอแม่
ต้มไก่ต้มไก่ ต้มไก่
ใจ
เราใส่มดแดง
ลวกไก่ ใส่ไข่มดแดงนี่สิต้มไก่ใส่ไข่มดแดงเด้อทุกๆคนมากินน้ำกันนี่
อยู่แบบบ้านๆ
หัวหน้าเพิ่นอ่าจะน้อยกินต้มไก่ หม้อลวกบ่ฮะ
ตัวนั้นตัวไรสองสามหล
อืมหมอดูอ่ะ
นี่ติดน้ำหนาบ้านที่อยู่
ตัดตอนต้มบานนี้
โอ้ตายแล้วเนาะ
เจเพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเพิ่นว่า
อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า
โอ้ยเจบวงว่ะ
ได้
ของแท้โอ้
เดี๋ยวงำแต้มเลยพี่น้อง
เนาะ
คักๆเลยได้บ่
คักคักคักแบบนี้นี่
อืมต้มไก่ใส่หมูแดงได้
อืม ต้มไก่ใส่หมูแดง
ล้างเลยที่
เออมันทัดฟันง่ายๆได้
บ่ล้างก็ได้หันมันเป็น ยาได้บำรุง <laughs> เออยาพื้นเมืองได้แม่นคักอีหลี เอาออกแล้วบ่อันน่ะมันอยู่คอ
หยังเลี้ยงมันน่ะ
ตัวนี้
อีสังยัง
เออเนาะยังเนาะ
ยังถ้าได้เซาะได้นั่นมัน
คันยามฝนนี่เป็นตาม่วนเด้นี่ เอา อ่าอีหยังนี่ลุงโกะ ห้างหยังนี่ โอ้ห้างแตนบ่นี่ โอ้แตนไฟมันเป็นแบบนี้เนาะ บัดแตนตัวนั้นคือจะมาห้างนี่หน่อยหนึ่ง
หักเลยเนาะ
เออคักอีหลี เป็นจะได้ต้มไก่เฮาสุกแล้วบ่นี่
สุกแล้วเด้โอ้สุดยอดเลยใส่หมูแดงอย่างดี
หางได้ห่วง
อืม
คักเนาะ
อืม
หิวเขาแล้วนะแบบนี้
อ่าตัว แนวนี้แหละกินอยู่ไร่อยู่นามันแซ่บจังซี่เออ
กินอยู่ให้ละเอา ไก่ละมะทำไม
ต้มโดนให้แซ่บ
โอ้ย เจ๊เพิ่นเนาะเจ๊บวง เมียเฒ่าแก่ไก่ได้นี่
เออเอาเฮ็ดไป
เออ
ฝากติดตามไปเลย
คักคักคัก
อืม
ฝากติดตามไปเลยเนี่ย
ติดตามเจได้บ่
โอเคโอเค
ติดตามต้มไก่
ติดตาม
ติดตามต้มไก่ดิ้
คักคักคักโอ โอ้มาเด้อทุกคนเด้อกินต้มไก่นำกันนี่อยู่ไร่อยู่นานี่ ผลสมาชิกเข้ามือนี่
นี่ได้เอาตังไปเบื้องน่ะ
นี่
นี่นี่ตัง
กินข้าวกินข้าว
มากับบ่าวเพย บ่าวเพยเพิ่นก็มานำกันอีกนี่
ต้มไก่แซ่บๆลองลอง
ต้มไก่
ไปพี่ดู
ชิมเบิ่งน้ำต้มทุกคน
อ่ะ
ไปหาของ
แซ่บบ่
แซ่บบ่อ่ะ
ไปเตยนางนอกก็ได้แม่ป้อนนะลูกมา
อ้าว จังแนวใดมีตาสิแซ่บ
แม่สิป้อนไหม
อืม คักคักคัก
คักๆเนาะ
สมสมสม
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน
ต้มไก่ต้มไก่
ต้มไก่ต้มไก่
โอ้
สุดยอดสุดยอด
ต้มไก่ใส่หมูแดง
อืมต้มไก่ใส่หมูแดง
โอ้สมพอดีคักเลย
นี่ไข่มันเนาะ
ฝีมือของเจเนาะของเจบวง
ไข่ไข่มันเนี่ยครับ ไข่มันก็เอาห้างใหญ่มีไข่
กินต้มไก่อยู่ทุ่งนา
อืม
น้องเงียว
บ้านวัดกลางเมืองยมตักนี่ทุกคน
อืม
โอ้มาไกลมานี่
ของแท้ของแท้
เจ้าของฟาร์มเพิ่น
อืมเจ้าของฟาร์มไก่นี่
มามามาพี่น้อง
เจ้าของไห้เจ้าของหน้าเพิ่นอืม
ตกใจน้ำกัน
ไก่ตีเพิ่นเลี้ยง
เดี๋ยวไปตีหน้า
โมเมนต้มไก่หลาดเด้อเด้อไก่ตีวะ
กินข้าวก่อนทุกคนเลย
หรือว่า หรือว่าหยังอ่ะ
กินข้าวแล้วสิไปขึ้นมักอันนั้น มักตาลต่อ
ตาน
ฮะกินข้าวก่อน
เจ้าก็จะขึ้น
ต่อยเอาแน่นอน
ไง เราจัดการ เรา แม่นบักตาลกิน มาเที่ยงเพิ่นนี่โอ้ย บักม่วงกับบักหลายๆมันบักตาลกับบักหลายๆ โอ้ยตัว เอา ซอยกันบ่ได้เนาะเพราะว่า
มันเอาเอาห่วงมันยากเลย
มันต้องใส่คนเดียว มันอวยยาก
เอาห่วงยาก
ต้องใส่คนคนเดียว
โอ้ถึงสองห่วงเลย
อืม
เอาเลยดู
เอาเลยเดี๋ยวนะ โอ้โห
ถ้าถือห่วงมันก็ง่ายนี่ถือห่วงมันก็นี่
คักอีหลี
ก็ดู แล้วพวก อ่อนพวก
อ๋อคักคักคัก
พวกนั้นคนนี้
พวกนั้นอยู่เป็นตะกร้อไงพวกนั้น
มันโตใหม่ไม่แล้วเพราะว่าใหม่เป็นต่ำ
เขาว่าพอดีนะลูกโกตามโพดบ่
ต่ำนะใหม่ พวกนี้มันต่ำกว่าหมู่
บ่เออเอาลงมา ตอนนี้สิเอาไม้ลงก่อนเนาะ
มองลุ้นมันสิจ้ะ
ลงมามัดก่อน อืม
ต่อไหม
นี่นะบนโฮมพี่ บ่บ่ต่อไหม
เอาบัวมาก แต่พี่ดิเว้ย เลยบัดมันสิแก่บ่แก่นะ
เอายังเกิดว่าสิแก้วแต่โดดเห็นแต่
ต้องได้ต่อใหม่อีกเนาะลุงโกเนาะ
ตอนนี้มันสั่นกว่าเลยสิบ่ถึงพี่โอ้ยว่า
เนาะ มันจะบ่ถึงเนาะ
มันต่ำ เดี๋ยวมันเบิดเด้อ มีสาย ลายมา เลย
เอ้ยเนาะ
ไปไปไป เหยียบอยู่โก๊กมันพู
ฮะ
ไม่ไม่สิเออเหยียบอยู่โก๊กเหยียบตีนเนี่ย บวงมันก่อน หมากลำลำนี่ไปกินอยู่บ่เด้
กกนี่ กกนี่หมากลายเนาะเป็นผัวอยู่ กกนี่หมากลายอีดี โอ้สองแท่งหมดนะ เออ ทกเลยทกเลยเมื่อกี้นี่ แง่งออกแง่งออก
แค่มันพอมา
เออ
อ๋อถูก แกบอกเด็กๆพวกกินเลย ตามยังกินอยู่
เนาะ
นี่มันบ่ทันลำคันมันลำหดกวนมันไปตะกิน
คักเนาะ
มันยังขาวอยู่ รู้ว่า
ถึก
กินเนาะ
จัดการเลย โอ้สีมือเพิ่น
บุญกองเขาเดือนสิบสอง
แต่เขาว่าจูป่าได้ติ
ทุกๆคน
เขาเงินไปทางเบิด
บ่กินอยู่บักตาลนี่ อ่ะบ่เปรมก็มาล้นได้สิได้กลับแด่บาดนี้ บ่เปรมก็สิได้กลับแล้วเด้อบาดนี้เด้อ อ่ะก็ขอ จบคลิปเพียงแต่ส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อเพื่อให้บ่าวเปรมเฮ็ดคลิปมาให้ทุกๆคนได้เบิ่งได้รับชมนำกันเนาะขอขอบใจเด้อ